เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมครับ ตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดต้องแข็งแรง ต้องแข็งแรง ต้องแข็งแรง แข็งแรง เพราะอะไรครับ ตัวเรานี่สำคัญมาก หลายคนบอกว่าอยากรวยอยากรวย แต่เดินไปนิดนึง โอ้ยเจ็บหลังไปไหนไม่ได้แล้ว จบ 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 เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมครับ ตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดต้องแข็งแรง ต้องแข็งแรง ต้องแข็งแรง แข็งแรง เพราะแข็งแรงแล้ว สมองท่านก็จะดีตามนะ ลำไส้ดี ลำไส้ แบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ควบคุมทุกระบบของร่างกาย นะครับ เพราะฉะนั้นลำไส้ท่านแข็งแรง ตดไม่เหม็น นะ สมองท่านจะเฉียบ ผมเองตอนแรกผม ยังคิดว่ามันอย่างนู้นอย่างนี้นะ เพราะสมัยก่อนนี่เวลาเราจะจำบัตรประจำตัวประชาชนของใครเนี่ย13 หลักเนี่ยบางทีเรา ต้องดูหลายครั้ง เอ้ยเดี๋ยวนี้พอยกมาปุ๊บมองปุ๊บปุ๊บปุ๊บจำได้เลย แล้วมัน <laughs> นี่แหละนี่แหละนี่แหละ แต่หลักการก็อย่างที่บอกครับ ตดไม่เหม็นเมื่อไหร่สุขภาพท่านจะดีนะครับ และแข็งแรงหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ ทุกคนมีเครื่องพิมพ์แบงค์แล้ว จะต้องทำให้เครื่องนี้มันทำงานให้มากที่สุดที่จะมากได้นะครับ